ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านขวาค่ะ และระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านขวาค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถ โดยสารธรรมดาขบวนที่ 254 จุดรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีหลังสวนจุดปลายทางสถานีธนบุรีค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ชุมทางหนองประดู่คลองบางตาลโพงมะเดื่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้สารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟคงมีโอกาสรับใช้ท่านอีก ขอบคุณค่ะ ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทาง ด้านซ้ายค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถเร็วหมายเลข171จุดรับส่งให้ผู้โดยสารต้นทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat ซึ่งไปทางสถานี Su-ngai Kolok ค่ะ ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจุดรับส่งและผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรี เพชรบุรี หัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟคงจะมารับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ
<laughs> มันต้องจะมีที่วางอยู่แล้ว
ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านขวาค่ะ
ครับเดี๋ยว มันมีงบนี่แล้วเดี๋ยวจะเริ่มทยอยเอาไปทำแล้ว
และระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ
ว่าดัดแปลงประตูแล้วก็ปรับปรุงอะไรใหม่ทั้งภายนอกภายในเลย
ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษเวลานอกอวกาศขบวนที่ 40 จุดรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานี
ใช่อะ
Surat Thani สู่ปลายทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat ค่ะ
เออเขายังวางแผนไม่ค่อย match กันเท่าไหร่เวลามันยังไม่ลงตัว
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
มันเหมือนเอ้ย เจ้านี้ก็ประมูลทำทางไป
นครปฐมศาลายาเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
เจ้านี้ก็ประมูลรถไป เพราะบางทีเป็นเคสที่ว่าประมูลไปแล้วแต่ว่า คนไม่มีคนมายื่นข้อเสนอหรือว่ายื่นข้อเสนอแล้วไม่โอเคก็ต้องประมูลใหม่ เวลาก็เลยเลื่อนไป
ขอบคุณมาก
ครับผม <laughs> ได้เลยฮะ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลง ทางด้านซ้ายค่ะและระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะโปรดทราบที่นี่สถานีบ้านโป่งท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านซ้ายค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่37และ45จุดรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat สู่ปลายทางสถานี Su-ngai Kolok และ Padang Besar ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรีเพชรบุรี หัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่ง นอนการรถไฟขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง ขอให้สารทุกท่านเดินทางถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และหวังว่าการเดินทางครั้งถัดไปการรถไฟจะมีโอกาสรับใช้ท่านอีกขอบคุณค่ะ ที่นี่สถานี Banpong ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะขึ้นหรือลงที่สถานี Banpong โปรดใช้บันไดทางขึ้นทางลงทางด้านขวาค่ะ และระมัดระวังอันตรายขณะขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถเที่ยวนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่ 262 จุดรับส่งผู้โดยสารต้นทางสถานีสวนสนประดิพัทธ์จุดปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานี Banpong ไปแล้วจุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ชุมทางหนองประดู่คลองบางตาลวงมะเดื่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ